สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ผมธัญธรครับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะฮะนั่นก็คือ วีลูทีนครับ วีลูทีนคืออะไร วีลูทีนคืออาหารเสริมครับ อาหารเสริมบำรุงถนอมสายตา ใครที่มีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตาฝ้าตาฟางนะฮะเจ็บตาตาบวมตาแดงปวดตาตาพร่า มองไม่ชัด ตาแพ้แสง จอประสาทตามีปัญหาตาต้อต่างๆต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อ นะการเสื่อมของสภาพตา และ วีลูทีนครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง เรารู้กันอยู่แล้วว่า ประสาทตาหรือว่าเซลล์ประสาทตาของเราเนี่ยมันมีส่วนเชื่อมกับสมองครับ มันมีงานวิจัยงานหนึ่งครับที่ผมได้ไปศึกษามาว่าการที่ เรามีความจำที่ไม่ค่อยดีหรือ ระบบความจำที่ไม่ค่อยปกติมันมีส่วนกับสายตาพอเรามีปัญหาด้านสายตา ระบบสมองความจำของเราก็จะไม่ค่อยดีไปด้วย เห็นไหมฮะคนสูงอายุส่วนมากพอมีปัญหาสายตาก็จะมีอาการหลงหลงลืมลืม มีงานวิจัยออกมาแล้วว่ามันมีส่วนสัมพันธ์กันนะฮะเพราะฉะนั้น การบำรุงสายตา ได้ประโยชน์ ในเรื่องของการบำรุงสายตาแล้วก็ยังได้ประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงเซลล์สมองไปอีกด้วยนะฮะกับวีลูทีนของเรา เอาละวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาด้านสายตาแบบไหน หลายคนชอบพูดกับตัวเองเสมอว่าตอนนี้มองเห็นมองชัดมองแจ่มมองแจ้ง สุขภาพตายังดีอยู่เพราะ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ การมองเห็นของคุณในวันนี้ครับไม่ได้แปลว่าสายตาของคุณจะไม่มีปัญหาด้านสายตา เพราะโรคตาบางโรค มันไม่แสดงอาการออกให้คุณเห็นครับ มันจะแสดงออกมาก็ต่อเมื่อ นู่นแหละครับเซลล์สายตาของคุณถูกทำลาย ถูกทำลายหนักๆเข้าครับ คุณก็มีโอกาสที่จะอยู่ในโลกแห่งความมืดหมายถึง ตาบอดนั่นเองนะฮะ ถ้าไม่อยากจะถึงขั้นขนาดนั้นนะฮะผมว่าบำรุงไว้ ดีกว่าปล่อยให้มันสายเกินแก้ วีลูทีนช่วยได้ครับ ช่วยถนอมสายตาสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของ สายตา วันนี้มาคุยกันครับเพราะวีลูทีนเนี่ยเป็นสินค้าที่มีสารสกัดลูทีนเข้มข้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นสินค้านำเข้าจากไต้หวัน มีผู้ที่มีปัญหาด้านสายตาตาฝ้าตาฟางมองไม่ชัดตาพร่าตามัวมองใกล้มองไกลไม่ค่อยชัด ต้องเพ่งต้องเล็งตาแพ้แสงรับประทานไปแล้ว มองชัดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มองเห็นดีขึ้นตาแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้น และคุณล่ะครับ ปัญหาด้านสายตาของคุณเป็นอย่างไร ลองเปิดใจคุยกันครับ วีลูทีน อาหารเสริมที่ได้ทั้งรางวัลการันตีสินค้าดีเด่น สินค้ายอดเยี่ยม นอกจากนั้นมีเลขสารระบบรองรับ ออ ยอรองรับ สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ ว่าเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูง วันนี้ต้องบอกกับคุณว่าคุณตัดสินใจถูกแล้วครับ ที่เลือกเอาวีลูทีนไปบำรุงและถนอมสายตาของคุณ ปัญหาด้านสุขภาพสายตาของคุณเนี่ยเป็นแบบไหน ผมอยากฟังเช่นเดียวกันนะครับ โทรมาพูดคุยกันที่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ ขอบคุณครับ